วันนี้กิ๊กกับมิจิเราจะพาทุกคนมาช้อปปิ้งที่ Outlet ใส่ช้อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหที่นี่ได้อยู่นะโอ้โหไม่รู้จะไปตรงไหนก่อนเลยทุกคนแล้วดูใหญ่มาก
はいよ。アウトレッ
กระเป๋าลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คู่นี้เจ็ดร้อยห้าสิบบาท
โอ้ถูกนะ
ถูกมากถ้ามาเป็นครอบครัวนะกิ๊กว่าที่นี่เลิศเลยนะ
どうもどうも。
โดโม พบกับเราสองคนอีกแล้วในช่องกินยูดีนั่นเองนะคะวันนี้กิ๊กกับมิจิเราจะพาทุกคนมาช้อปปิ้งที่
กินยูดีはいはい。はいよ。アウトレッ
Outlet ที่ไหนมิจิ
トโตเกียว
ในโตเกียวนั่นเองจ้า ถึงแล้วจ้า
はいよ。
สถานีใหญ่มากทุกคนดู
ใหญ่
มีน้ำตกน้ำตกด้วยนะนี่บันไดมีไฟด้วยอ่ะ สถานีสวยเนาะ
สวยนะ
โอ้โหอันนี้ถึงแล้วอันนี้นี่คือพอถึงปุ๊บก็คือเจอ outlet เลยปะ
ใช่ ใช่เจอ outlet นะ
เจอ outlet เลยบรรยากาศแบบดีมากนั่งรถไฟมาจากชิบุยะแค่สี่สิบนาทีเองนะ สะดวกมากเลยนะทุกคน
ใช่สะดวกมาก
คือถ้าใครแบบมาเที่ยวโตเกียวแล้วก็ใส่ช้อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหที่นี่ได้อยู่นะการเดินทางถือว่าง่ายแล้วหนึ่งไปโอ้ยเวลาออกมาตรงนี้ทุกคน นี่จ้ะ อันนี้เป็น outlet เลยออกประตูปุ๊บเจอ outlet เลยจ้า สวยเนอะมิจิ
สวยนะ
ทุกคนดู
สวยแล้วก็กว้าง
ดูแบบดูใหม่มากเลยนะคะ ดูสิ ออกสถานีมาก็คือเจอกับ outlet เลย
ใช่เจอ outlet นะครับ
โอ้โห เรียกว่าเป็น outlet ที่แบบดูใหม่อ่ะคิดว่าดูใหม่คิดว่ายังเปิดได้แบบไม่หลายปีอุ้ยมีแบบช็อปเครื่องสำอางด้วยมิจิดูสิ
ใช่
เครื่องสำอางแบบมีพวกแบรนด์ด้วยทุกคนในนี้แบรนด์ญี่ปุ่นใช่ไหม อาร์ เอ็ม เค นี่เครื่องสำอางแบรนด์ญี่ปุ่นมี แม็ก มีจิวชี่ ดีออ วิเลิศมีแบบนี้ด้วย วิดีมากอ่ะ แต่ว่าก่อนอื่นอ่ะก่อนที่จะไป outlet อ่ะก็คือหิวแล้วเพราะฉะนั้น
ไม่อยู่
<laughs> คือไม่ได้กินอะไรมาเลยอ่ะเพราะว่า
ใช่
จะมาทำรีวิว outlet ก็คืออยากแบบถ่ายทุกซอกมุมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวมากินที่ outlet นั่นแหละเนาะเอาไปเริ่มจากโซนของกินก่อน
ไม่ยอม
ร้านเยอะมากเลยมิจิ
ใช่
แต่ได้กินของกินแล้วนะไป
ร้านเยอะมาก ไปกงกิ้ง
เฮ้ยนี่นี่ดูแผนที่ดูแผนที่แผนที่คืออุ้ยใหญ่มากเลยอ่ะหมดนี่เลยเหรอ outlet อ่ะ
ใช่
มีหลายโซนนะคะนี่จะเป็นโซน outlet แล้วก็จะมีซุปเปอร์มาร์เก็ตด้วยนะแล้วด้านหลังก็จะมีสวนด้วยโอ้โหหุ้ยของกินเยอะมากนี่
อยากกินอะไรนะ
อุ้ยของกินมาก มีทุกอย่างเลยจ้า อันนี้อะไร food court
ไม่ยอม
จ้า โอ้ยบรรยากาศดีมาก
โอ้
กว้างมากเลยทุกคนมี food court ด้วยนะคะมีของกินแบบว่า หลายๆอย่างนะ เออดีว่ะ ถ้ามาเป็นครอบครัวนะคิดว่าที่นี่เลิศเลยนะ
เน่ดีมาก
มีที่จอด baby car ด้วย <laughs> ไปหาของกินกันดีกว่า ทุกคนดูนี่จ้ะ เค เอฟ ซี บุฟเฟ่แปดสิบนาที ทั้งหมดเนี่ยจะกินเท่าไหร่ก็ได้อ่ะอุ้ยตายแล้ว นี่มารีวิว outlet จะมาจบที่ เค เอฟ ซี บุฟเฟ่ต์ป่ะวะ <laughs> อะไรของมิจิวะเนี่ย มีแต่แป้งทอดกับหอมเมนูอะไรนะ
อุด้ง อุด้ง
อูด้งเหรอ ไหนดูดิ
อุด้งเย็น
ไหนดูดิ ไหนไม่เห็นเส้นเลย อ๋อ เส้นอยู่ข้างล่าง
โอ้
โอ้โห ไม่รู้ว่าจะรักสุขภาพดีหรือว่าจะไม่รักสุขภาพดีเนาะ นี่ของกิ๊กนี่เมนูรักสุขภาพแทนแทนไหนว่าเปิดตรงไหน นี่ บิ๊กแม็กจ้า เนื้อสองชั้น รักสุขภาพ
ตอนนี้ ไดเอทอยู่ใช่ไหม
diet อยู่ต้องกินงี้แหละ เป็นเมนูที่แบบกินยากมากเลย อืม บิ๊กแม็ก อร่อยเหรอ ไม่ได้กินนานมากเลย
ไม่จะไม่กินน้ำเมา ลงมา
โอ้โห วันนี้แบบร้อนมากเลย อิ่มไหมมิจิเมื่อกี้
อิ่ม
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว
<laughs> เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะ เราจะพาทุกคนมาดู outlet ในโตเกียว
ไอโย
ดูซิว่าจะมีแบรนด์อะไรบ้าง แต่ก่อนอื่นก็คือ ที่นี่สวยสะอาดและดูใหม่
เน่
เริ่มจากทางเข้านี่ โอ้โห คือสามารถเดินได้ซ้ายขวาเลยนะ แต่ว่าจะเดินที่นี่เดินง่าย เพราะว่ามันจะเป็นแบบวงกลม
ใช่
เนาะงั้นเดี๋ยวเราเดินไปด้านซ้ายก่อนดีกว่าจ้า โอ้ยทุกคนดูแบรนด์เนมจ้า
โอ้โห
ช็อปเคสเปซ
ไอโย
โอ้โห แล้วเห็นป้ายป่ะลดเท่าไหร่มิจิ
ห้าสิบบวกสามสิบ
ห้าสิบบวกสามสิบ
ใช่ไม่ใช่ห้าสิบอย่างเดียวนะ
ก็คือ โอ้โหลดเยอะมากเลยนะ
เยอะมากจริงๆ
ช็อปญี่ปุ่นนะคะ สังเกตได้ว่าเห็นป่ะประตูเขาจะไม่ปิด นี่ อันนี้แบรนด์ บอส
บอส
แล้วดูดิของแบบเยอะมากเลยอะ อุ้ยมิจิ
ไอโย
อันนั้นแบรนด์อะไรเนี่ย
ไมเคิลคอส
Michael Kors นะคะ ทุกคนช็อปใหญ่มาก ดูนี่ตั้งแต่ตรงนี้ยาวไปเลยจ้ะ ถึงนี่เลยช็อปเขา
ใหญ่นะ
ไปไปพาไปดูของหน่อย ต้องย้ำอีกครั้งนะคะว่านี่คือ outlet ในโตเกียว
ไอโย
แต่คือแค่ทางเข้านะ ก็เจอแบรนด์น่งแบรนด์เนมแล้วนะจ๊ะ ไปต่อ นี่ช็อปโค้ดหูช็อปโค้ดใหญ่มากเลยมิจิ
ใหญ่นะ
ช็อปโค้ดตั้งแต่ตรงนี้นี่ ไปถึงตรงนู้นนู่นใหญ่มาก
ตัวนู้นมีของผู้หญิงกับผู้ชายด้วย
แล้วก็ไม่มีของผู้ชายด้วยเหรอ
ใช่
โอ้โห ไม่รู้จะไปตรงไหนก่อนเลยทุกคนแล้วดูใหญ่มาก เนี่ยพาไปดูโค้ดก่อน โอ้ยช็อปโค้ชใหญ่มาก
ใหญ่นะ
ทุกคนดูของแบบอันนี้โซนผู้ชายนะคะ มีทุกอย่างเลยอะดูอันนี้เป็นกระเป๋าสตางค์มีแบบยาว แบบสั้น ทุกคนดูช็อปโค้ชรองเท้าโค้ชนะคะเยอะมากและที่สำคัญลดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะกระเป๋าลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ช็อปใหญ่มากไม่จิ
เนี่ยใหญ่มากจริงๆ
ลดทั้งช็อปเลยอะทุกคนอันนี้เป็นกระเป๋าสตางค์ของผู้หญิงนะคะ ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดู มีทุกสี ดูฝั่งนี้อีกของเยอะมากลด หกสิบเปอร์เซ็นต์ อุ้ยนี่น่ารักมาก เดี๋ยวดูราคาจาก แปดหมื่นหกพัน ลด หกสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โหลดกระจายอ่ะ โอ้โห โค้ดลดเยอะมาก
เนี่ย
และที่สำคัญทุกคนไม่เหมือน outlet เลยเหมือนช็อปเลย
เนี่ย
ของเยอะมากเลยนะแม่จิ
มันชอบจริงๆคนเยอะมาก
โอ้โหแต่ไม่หมดไปดูช็อปอื่นต่อ
ยัง
กระเป๋าตังค์สั่น <laughs> ไม่จิกลัว
ไปเก็บดีกว่า
คุณจะรีบปิดไปไหนแล้วเพิ่งเข้ามาใน outlet เองโอ้ยทุกคนนี่แบรนด์เสื้อผ้าบานาน่านะคะแบรนด์นี้เสื้อผ้าแบบดูดีมากนะไม่จีเนาะ
เนี่ย
เป็นแบรนด์ของที่ไหนอะ
อเมริกา
อเมริกาแล้วแบรนด์ข้างหลังไม่จีของที่ไหน
ใช่ ว่าจริงๆว่า original เป็นอังกฤษอันนี้ทำ
กิจ
license ที่ญี่ปุ่น
อ๋อเธอรู้ทุกแบรนด์เลยเนาะไม่จีเนาะเธอรู้จักทุกแบรนด์เลยเก่งจังวะ ทุกคนดูเสื้อผ้าดูดีมากผู้ชายแบบดูแบบผู้ดีอ่ะผู้หญิงก็ดูดีด้วยนะ ทุกคนอยากจะบอกว่ามิจินะนางเป็นคนแบบรู้เรื่องแฟชั่นและชอบซื้อเสื้อผ้าให้กิ๊กมากมิจิเลือกให้กิ๊กเหรอ
ใช่
โอ้โหทำไมไม่เลือกของตัวเองอะ
อันนี้ก็น่ารักเนาะ
เออน่ารักซื้อไปใส่เองเหรอ
ไม่ใช่
<laughs> ของเยอะเนาะ
เนี่ยคนเยอะช็อปเยอะ
ข้อดีของที่นี่นะสิ่งแรกเลยก็คือร้านค้านะคะทุกคนจะอยู่ซ้ายขวาตรงกลางจะเป็นทางเดินแล้วก็ outlet เนี่ยจะเป็นรูปวงกลมเพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะเดินได้หมดเลยนี่ทุกคนนี้แบรนด์เสื้อผ้านาโนนะคะแบรนด์ญี่ปุ่นแต่ว่าคุณภาพดีราคาถูกด้วยนะแม่จิ
เนี่ยถูกจริง
ราคาแบบถูกมากเลยอะ
ๆนี่
แล้วตอนนี้นี่คือแบบ <laughs> กว่าจะเดินหมดในวิดีโอสามชั่วโมงแล้วนะบางว้าวทุกคน มารุเมโกะจ้า มีที่ outlet ด้วยเพื่อนนี้จะเป็นจานชามของมารุเมโกะนะคะ แก้วอะไรเงี้ยน่ารักมากอุ้ยแล้วลดราคาด้วยไหมจิ
ใช่ซื้อสนจริงลดยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อุ้ยนี่มีของแต่งบ้านด้วยอ่ะทุกคนดูน่ารักมากแก้วน่ารักมากเลยอ่ะมาริเมโกะนะคะ ใน outlet ก็มีนะคะที่นี่จะมีทั้งหมดสองชั้นนะคะทุกคนนี่ ในชั้นหนึ่งแล้วก็ชั้นสองชั้นสองก็คือจะเป็นคนละแบรนด์เลยนะไม่จีเนาะ
ใช่คนละแบรนด์นะครับ
มีคนละแบรนด์เลยพวกเครื่องสำอางไอ้น้ำหอมอะไรก็อยู่ชั้นสองใช่ไหม
ใช่後で行きましょ
ไปเดี๋ยวพาไปดู
う。いいよ。
นี่ซาลามอนนะคะ เกี่ยวกับพวก sport outdoor หรือว่าใครมีแผนมาเที่ยวญี่ปุ่นแบบช่วงหิมะ
ใช่
ชอบเล่นสกีรองเท้าเดินหิมะก็นี่นะคะซาโลมอนก็ถือว่าเป็นแบรนด์ที่แบบดีมาก
นี่
มีใน outlet ด้วยเฮ้ยมีเหมือนสวนน้ำด้วย
ดีมาก
ว้ายทุกคนดูนี่ เอ บี ซี ของ Outlet จ้า
โอ้โหไม่ค่อยมีนะ
คิดว่าหลายคนคือแบบชอบเออไม่ค่อยมีเนาะ
อืม
น้อยมากไปดูข้างในดีกว่า ถูกมากทุกคนรองเท้านี่จ้าคู่นี้เจ็ดร้อยห้าสิบบาท
โอ้โหถูกนะ
ถูกมาก มีหลายสีด้วยอ่ะ คือ outlet นี้แบบไม่ธรรมดานะคะ มี เอ บี ซี Outlet แล้วรองเท้านี่คือลดทุกรุ่น สงสัยเสียตังค์แล้วว่ะ ทุกคนดูฟิล่า เป็นรองเท้าแตะ แล้วพื้นแบบดูเดี๋ยวจะกดให้ดูเห็นไหมนี่
น่าจะนิ่มนะ
นิ่มมาก แล้วดูราคาจากปกตินะคะ สี่พันสองร้อยเก้าสิบ ลดเหลือ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ เป็นเงินไทยตอนนี้ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทอะวิจิถูกมากเลยเนาะ
ถูกมาก
มาเข้าสู่โซนสปอร์ต New Balance จ้า อุ้ยช็อปใหญ่มาก
เอ๊ะชอบใหญ่มาก
มิจิเข้ามาก็ยังไม่ได้รีวิวเลย มิจิช้อปปิ้งก่อนเลย
อ่ะเมื่อกี้ปิดคลิปแล้วใช่ไหม
ยังไม่ได้ปิดเลย เฮ้ยรองเท้าคู่นี้สวยเป็นรองเท้าวิ่งอ่ะอุ้ยเบามาก เบามาก ทีแรกถือทีแรกคิดว่าต้องหนักแล้วแบบ เบามากแล้วดูแบบสีดีมากเลยอ่ะ ราคาอุ้ยถูกมากเลยเนาะตีเป็นเงินทอนนี้ประมาณ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบบาทไม่มีรุ่นสวยๆเยอะแยะเลย
เนี่ยสวยมาก
ดูนี่ ของเยอะมากเลยนะคะทุกคนอุ้ยชอบสีนี้จังเลยอะสวยเนาะนี่ใส่ได้กับทุกชุดเลยนะคะ ราคาถูกมากนี่ สามพันบาทให้ทุกคนดูนี่ New Balance ห้าห้าศูนย์สีชมพูจ้า มีที่นี่ด้วย
เนี่ยน่ารักจัง
ไม่อยู่ที่นี่ได้ไงดู ราคา คิดกันเองเลย ทุกคนดูนี่ มีที่ปีนหน้าผาด้วย เขาจะเปิดวันไหนอะ
ไม่แน่ใจแต่ถ้าทำอีเวนต์ก็ขึ้นไปได้นะครับ
อ๋อ ถ้าวันไหนแบบมีอีเวนต์ก็จะขึ้นไปได้เออดีเนาะ
ใช่
ดูดีบรรยากาศดีมากเลยค่ะทุกคน outlet เนี่ย โอ้โห อันนี้อะไรอะซุปเปอร์เหรอมิจิ
ไม่เคยเข้า
ไม่เคยเข้ามาเหมือนกันเนาะ
ไม่แน่ใจ ใช่
เย็นมากเลย
เย็นสบาย
ทุกคน มีเบียร์ช้างด้วยจ้ะ อาหารไทย
ใช่
กะเพราไข่ดาว นี่เรามาที่ไหนกันวะเนี่ยโอ้ยป้ายยังเป็นกะเพราไข่ดาวเลย
ดีเนาะ โอ้
<laughs> มีโซนอาหารไทยด้วยอ่ะ
แน่
แล้วก็ตรงนี้นะคะจะมีเหมือนเป็นซุปเปอร์ อันนี้ขายผัก
สปาร้านขายผักแล้วก็ผลไม้
อุ้ยอันนี้องุ่นชายมัสกัตทุกคน
โอ้
อันนี้ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะ
ลดสามสิบเปอร์เซ็นต์
จากราคานี้เหรอ
ใช่
ปกติองุ่นชายมัสกัตที่นี่นะคะ ราคาแพงละห้าร้อยบาท แต่ว่ามีถ้าลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือถูกเลยนะ จะซื้อกลับบ้านด้วยดีกว่า
ประมาณสี่ร้อย
อุ้ยเหมือนเป็นแบบซุปเปอร์มาร์เก็ตชัดๆเลยเนี่ยเนี่ย
ร้านปลา
เป็นแบบเหมือนร้านขายปลาทุกคนดูดิ
เนี่ยซาชิมิสดมากน่ากิน
ซาชิมิถูกมากโอ้โหกล่องใหญ่มากเลยทุกคนดูนี่กล่องใหญ่ขนาดนี้กล่องนี้สามร้อยบาท
ถูกเนาะ
มีหลายแบบเลยนะ
ถูกจริง มีไข่หอยแมงด้วย
เป็นไงทุกคน outlet นี้นะคะตอบทุกโจทย์เลยจะเด็กจะครอบครัวคุณพ่อคุณแม่กับเพื่อนมาได้หมดเพราะว่ามีช็อปเยอะมีร้านค้าถึงสองร้อยสี่สิบล้านนะแล้วก็มีแบรนด์เนมเยอะมาก
เยอะมากจริงๆโอ้โหดีมาก
และยังมีซุปเปอร์มาร์เก็ตอีก อยู่ได้ทั้งวันอ่ะเฮ้ยมีซูชิด้วยทุกคนดู กล่องใหญ่มาก สองร้อยห้าสิบบาท ถูกมากเลยอ่ะ ดูนี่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 
ถูกเนาะ
อันนี้เป็นชูโทโร่กับโอโทโร่นะคะ ว้ายถูกมากสามร้อยห้าสิบจ้า ตรงนี้เป็นเหมือน food court
ね、フードコート。
แต่ว่าคนละที่กับที่เราไปกินใช่ป่ะ
ใช่ครับ
โซนของกินเยอะมากนะคะตอนที่เรามาทีแรกแล้วเราก็ไปกินข้าวใช่ป่ะเป็น food court แต่ว่าไม่ใช่โซนนี้นะอยู่ใกล้ๆกับทางเข้าแต่ว่าอันนี้เนี่ยเดินมาสักประมาณกลางๆก็จะเจออีกอันหนึ่งอยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตอีกที
ใช่ ดีนะมีรายได้รัง
อุ้ยดูดิของเยอะมากอันนี้เป็นไก่ย่างอุ้ยมิจิดูไก่ทอดน่ากินมากเลยมิจิ
ช่วยเจงคนโต
ไก่ย่างด้วยดิ
<laughs>
หนังไก่ทอดก็ชอบนะ คือถ้าเข้ามาอยู่ในนี้แล้วคือไม่อยากออกไปถ่ายข้างนอกแล้วนะตามิจิไม่ดูกล้องเลยไม่ทำงานเลยดูแต่ของกิน
だってไอติมน่ากิน
ไอติมแก้วเป็นไงจ๊ะตามิจิมองนี่จ้ะไอติม ทำไมมันใหญ่จังอะมิจินึกว่าหมดแล้วนะเนี่ยยังไม่หมดอีกเหรอ
ยังไม่หมดยังไม่หมด
ตรงนี้ก็เป็นโซนซุปเปอร์
เนี่ยสปาอีก
เหมือนมันมีหลายๆซุปเปอร์มารวมกันอะ แล้วขนมอุ้ยน่ากินมากมิจิดูนี่ ทุกคนดูขนมหวาน
โอ้โห やばいねこれ。
ไม่เรียกขนมแล้วต้องเรียกผลไม้อย่างเงี้ยน่ากินมากใหญ่มากเลยนะมิจิ
ใหญ่มากจริง
ตอนนี้นะคะเรามาอยู่ชั้นสองบนชั้นสองก็ยังมีช็อปอีกเยอะมากเลยนะคะ
ๆเนี่ย เยอะมาก
รวมทั้งหมดที่นี่มีร้านค้ากี่ร้านนะมิจิ
สองร้อยสี่สิบ
สองร้อยสี่สิบนึกว่าจะจริงจัง
เอ๊ะ
ดู คาวาอิตอนท้ายนี่คือว่า สองร้อยสี่สิบจริงป่ะ อันนี้เป็นของอะไรเนี่ยฮาวายเหรอคือคนญี่ปุ่นนะคะทุกคนชอบฮาวายมากคนญี่ปุ่นเนี่ยไปเที่ยวฮาวายแบบเยอะ
ฮาวาย
เยอะมากจริงๆเยอะขนาดที่ว่าเวลาที่เดินในฮาวายนะฝรั่งยังพูดคอนนิจิวะงงมากคราวนี้เนี่ยก็เลยจะมีร้านพวกของฮาวายนะคะชอบอะไรกันขนาดนั้นเนาะ
นี่
ไม่ของเยอะมาก
อืม
ลายผ้าเขาสวยมากเลยเนาะ
ねน่ารักจัง
ของเยอะจริงๆ
ねえ、เยอะมาก
เพลินมากเลยนะคะเป็นการเดินที่แบบสนุกมากอะเพราะว่าเป็นวงกลมนั่นเองเนาะแต่ว่ายังไม่ได้บอกชื่อ outlet เลย
はいよ。
outlet นี้มีชื่อว่าอะไรไม่จี
Grandberry park。
Grandberry park นั่นเองนะคะ เดินทางง่ายมากเลยนะ
ね。
นั่งรถไฟจากชิบุยะ
はいよ。
ก็ประมาณสี่สิบนาทีมาลงที่สถานีที่มีชื่อว่า
はいはい。南町田グランベリーパーク。
นั่งรถไฟสายอะไรอ่ะ
えっとね、田園都市線。
อืมนั่งรถไฟสายเนี้ยจากชิบุยะสี่สิบนาทีแค่นั้นแหละไม่ต้องต่อสายอะไรเลยเวลาออกหน้าสถานีมาแล้วก็จะมาเจอกับ outlet นั่นเองนะคะนี่คือ outlet ในโตเกียวที่กิ๊กกับมิจิอยากแนะนำเพราะว่าตอบทั้งสายกินและก็สายช็อปนั่นเองนะจ๊ะ